เรื่องต่อไปค่ะ แบบจำลองของแก๊สอุดมคติ เอ่อ เนื่องจากแก๊สจริงค่ะ มันจะมีการสูญเสียพลังงานจลน์นะคะ เวลาที่โมเลกุลแก๊สมาชนกันนะคะ และมีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลนะคะ นอกจากนี้โมเลกุลยังมีขนาดใหญ่มากนะคะ จนปริมาตรของแก๊สอาจไม่เท่ากับปริมาตรของภาชนะที่บรรจุ ก็เลยทำให้เราอธิบายพฤติกรรมของแก๊สได้ยากนะคะ จึงมีการสร้างแบบจำลองของแก๊สอุดมคติขึ้นมาค่ะ เดี๋ยวเราจะสูบแก๊สเข้าไปนะคะ นี่คือโมเลกุลของแก๊สตามแบบจำลองของแก๊สอุดมคตินะคะ โปรแกรมนี้นักเรียนสามารถไปหาเล่นในเน็ตได้นะคะ พิมพ์ พี เอช อี ที นะคะ ใน Google ก็จะเจอค่ะ เดี๋ยวเราจะสูบแก๊สเข้าไปนะคะ นี่คือโมเลกุลของแก๊สตามแบบจำลองของแก๊สอุดมคตินะคะ โปรแกรมนี้นักเรียนสามารถไปหาเล่นในเน็ตได้นะคะ พิมพ์ พี เอช อี ที นะคะ ใน Google ก็จะเจอค่ะ แก๊สอุดมคติมีสมบัติดังนี้นะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ โมเลกุลของแก๊สมีขนาดเล็กมากจนถือว่าปริมาตรของโมเลกุลนะคะ น้อยจนเกือบเป็นศูนย์เมื่อเทียบกับภาชนะที่บรรจุ ก็คือดูจากรูปนะคะ นักเรียนเห็นจุดสีแดงๆนี่นะคะ ถือว่าเป็นโมเลกุลของแก๊สค่ะ ซึ่งน้อยมากเมื่อเทียบกับภาชนะนะคะ ก็คือภาชนะตัวนี้ค่ะ ข้อสองค่ะ ไม่มีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลนะคะ แต่จะมีแรงกระทำต่อโมเลกุลของแก๊สที่ชนกันเองค่ะ อย่างเช่นโมเลกุลแก๊สสองอันนี้สมมติมาชนกันนะคะ ก็จะมีแรงกระทำต่อกันค่ะ หรือโมเลกุลแก๊สที่ไปชนกับผนังนะคะ ก็ถือว่ามีแรงกระทำค่ะ แต่จะไม่มีแรงยึดเหนี่ยวนะคะ ไม่มีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลค่ะ ข้อสามนะคะ ก็คือมีการเคลื่อนที่แบบสุ่มค่ะ คือแก๊สจะมีขนาดและทิศทางของความเร็วไม่แน่นอนนะคะ ข้อสี่ค่ะ โดยความน่าจะเป็นนะคะ โมเลกุลของแก๊สจะมีความเร็วค่าใดค่าหนึ่ง และทิศทางใดทิศทางหนึ่งที่เท่ากันได้ค่ะ ข้อห้าค่ะ มีการชนแบบยืดหยุ่นนะคะ ก็คือโมเลกุลของแก๊สจะไม่มีการสูญเสียพลังงานจลน์ระหว่างการชน ไม่ว่าจะเป็นการชนกันระหว่างโมเลกุล หรือชนกับผนังของภาชนะก็ตามค่ะ